สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้หวยฮานอยพิเศษแล้วก็ธรรมดานะคะ เลขน้องแมวค่ะ น้องแมวให้มานะคะ รกแมวนำโชคของเราค่ะ ตัวนี้นะคะหวยน้องแมว ให้429นะคะ429ตัวนี้ แล้วก็ VS ด้วยเด่นประจำวัน6กับ3นะคะ ตัวนี้ น้องแมวให้มาค่ะ น้องแมวให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเด่นนะคะ6กับ3ตัวนี้เด่นประจำวันค่ะ จับ VS ให้ นะคะ ก็จะได้4 6 4 3 2 6 2 3 9 6 9 3นะคะ เลขน้องแมว3ตัว429นะคะ ตามนี้เลย นะคะ ก็42 49นะคะ29แต่ถ้า50 30 41คือมันหนีมานะคะ มันหนีมานะคะ แล้วก็ ถ้ามันหนีไป4มันไม่มา42มันก็จะมา43นี่แหละค่ะ แล้วก็จะหนีลงมา41ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้แหละค่ะนะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้ เลขน้องแมวขอให้ได้ขอให้โดนกันค่ะ บุญมาวาสนาเกิดขอให้เต็มๆนะคะ เรามาลุ้นกันหลังหวยออกค่ะเพื่อนๆนะคะ นะตัวนี้เป็นเลขน้องแมวนะคะ เพื่อนๆ429ค่ะ จัดไปชอบตัวไหนนะคะ ฟันนะคะ ฟัน9รอง6นะคะ ตัวนี้ กับหัวหนีเราแน่นอนถ้ามีเลข9นะคะ หนีแน่นอนนะคะ ก็สายลูดก็96ลูดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ เราว่าลูดได้เลยนะคะ หรือว่าชอบตัวไหนก็ จับกันเอา429ยังไงก็ต้องมีค่ะนะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย